สำหรับเพลงต่อไปนะคะ มีใครตะโกนว่าเมาแล้วนะคะเมื่อกี้ สำหรับเพลงต่อไปค่ะ เป็นเพลงที่ ทำขึ้นมาเพราะว่า อยากจะให้คนที่ได้ฟังเพลงนี้นะคะ ฟังแล้วรู้สึก รักตัวเอง ให้มากขึ้น นะคะ เพราะว่า เพลงนี้นะคะมันเป็นเพลงที่พูดถึง การเลิกรากันไปนะคะ แต่ว่า มันเป็นการเลิกรากันแบบ ยังมีความคาราคาซังกันอยู่นะคะ อารมณ์ประมาณว่าเขาทิ้งเราไปแล้วนะคะแต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยเราไปนะคะ ใดๆก็ตาม อยากให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆเพราะว่าเรานะคะก็ล้วนแล้ว สมควรจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใคร ที่ให้เราเป็นที่หนึ่งไม่ได้ เราหยิบยื่นมาแค่รางวัลปลอบใจให้กับเรา บอกมันไปเลยค่ะว่าไม่ต้องการรางวัลปลอบใจ พยายามจะยิ้มให้เธอเหมือนเคย พยายามจะทักทายเธออย่างทั่วไปพยายามจะหลอกตัวเองว่าคนอย่างฉันไม่เป็นไร พยายามจะฝืนไม่มีน้ำตา ในเวลาที่เธอเข้ามาถามใจ ว่าฉันนั้นเป็นอย่างไร สบายดีหรือเปล่า เธออยากรู้จริงๆหรือถามลอยๆและฉันต้องตอบเธอแบบไหน ให้ตอบจากใจ หรือตอบที่เธออยากได้ยินก็จะดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป ยิ่งเธอมาถามด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกัน เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะถามทำไมกันเมื่อสุดท้ายก็ไปกับเขา พยายามจะคิดว่าเราแค่เพื่อนกันพยายามจะสั่งให้ใจไม่ไหวหวั่น ยิ่งตอนที่เราต้องมาพบเจอกันอีกครั้ง No พยายามจะฝืนไม่มีน้ำตา ในเวลาที่เธอเข้ามาถามใจ ว่าฉันนั้นเป็นอย่างไร สบายดีใช่ไหมเธออยากรู้จริงๆหรือถามลอยๆและฉันต้องตอบเธอแบบไหนให้ตอบจากใจ หรือตอบที่เธออยากได้ยินมาแต่จะดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป ยิ่งเธอมาทำด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกันเข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะทำทำไมก็เมื่อสุดท้ายก็ไปกับเขา Oh yeah เคยคิดว่าเธอคือคนสุดท้าย Only you by my side ไม่นานว่าก็จะง่ายเพราะเธอมีเขามาแทนข้างกายเวลาที่เธอไม่ยิ้มทำร้ายมาถามสบายดีไหมแต่ฉันไม่ต้องการเธอจะให้บอกเธอไปว่าอะไรอยากบอกว่า เวลาที่เธอไม่ต้องมาทักกันเลยขอจะบอกกันนั้นว่าคนที่ช้ำก็คงเป็นฉันเป็นใครจะอยู่กับเขาคงดีจะอยู่เธอนะคนดีเข้าใจว่าเธอหวังดีแต่ว่าความรู้สึกครั้งนี้ฉันควรจะทำยังไง พอลืมตาทุกครั้งความจริงคือเธอยังไปไม่อยากให้เธอมาทักไม่ต้องการกำลังใจหากต้องมีแค่ฉันอย่าเอาคำพูดมารังแก วันนี้นะคะก็ ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ Shinsaku มากๆเลยนะคะที่ ให้ทั้งส้มนะคะแล้วก็ Rooftop นะคะได้มาเล่นดนตรีกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่มาใช้ ค่ำคืนวันเสาร์ด้วยกันแบบนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยทุกคนสุดยอดมากๆนะส่งเสียงดังให้ตัวเองหน่อยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะจบเพลงนี้ไปนะคะ อยากได้ยินทุกคนช่วยร้องเพลงนี้ให้ส้มฟังหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ one two แต่จะดีกว่า ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป ยิ่งเธอมาถามด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกัน เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะถามทำไมกันเมื่อสุดท้ายก็ไปกับเขา เธอจะปล่อยฉันไป ยิ่งเธอมาถามด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกันเข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจเธอนะ เธอจะถามทำไมกันเมื่อสุดท้าย ก็ไป กับเขา